ตอนนี้เจฟฟี่อยู่ห้างช็อปไรท์ของต่างจังหวัดอลังการงานสร้างมาก แล้วจะบอกว่าเฮ้ยเจออะไรที่มันเป็นไทยอ่ะมันมีคำว่าไทยแล้วมันแบบรู้สึกดีมันรู้สึกเหมือนพลัดพรากกันมานานเลยมีโกแก่ด้วย และแล้วเจฟฟี่ก็เจอ Product of Thailand มันคือของที่มันส่งมาจากประเทศไทย โอ้ย เห็นคำว่า Thailand มีออยงออยด้วย มันทำไมมันชีวิตมันดีอย่างนี้เนี่ยคุณผู้ชม 55 บาทเลยนะอันเนี้ย โอ้โห เราบอกเลยว่า เอาไปลอง เอาไปลองอยู่เมืองไทยทำไมไม่เคยลองเนี่ยจะไปอยู่ไหนมานี่เอาพี่เอา this one take this one.
Madam, we like this one. This one.
Which one?
This one is good. It's really going to be good.
It's good.
Yeah.
It's good. How do you know you tried it before? Okay, try, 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 try.
Yeah.
<laughs> 60 บาท 60 บาท เอาไปลอง peanut เอาไปลอง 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 เอาไปลองเจฟฟี่ เอาไปลอง เอางี้มาคุณผู้ชมเดินมาแค่สองแถวเองอะเราไปตามหาของไทยกันดีกว่าว่า มันมีอะไรขายในนี้บ้างเนี่ย เฮ้ย
Ooh, made in Thailand.
Do you know made in Thailand?
Yeah.
Wow, nice. เจออะไรที่มันเป็นของไทยอ่ะ คือมัน love หมดอ่ะ และนี่สิ่งที่คุณผู้ชมเจอบ่อยๆ <laughs> เขาอ่านว่ามิโลอ่ะ มิโล มิโล กินมิโลกันไหมกินมิโล
Milo, Milo.
Right? You guys call Milo, but in Thailand we call Milo, Milo.
Milo. But in Ghana, we call it Milo.
Yes, if you go to Thailand, you said Milo, nobody know. เต็มรถแล้วเนี่ย Oh, hello. White milk.
Made in Ghana.
No, now you read this one.
Product of Thailand. No, good, good, good. Thailand product.
You tried it before?
We tried this white one, but not this one.
Not this one. Okay, good.
Yeah.
You go, you take it, and then we will try it.
Made in
Hey, I've never seen this one.
Thailand product.
Vitamin Energy.
Energy.
Drink two.
Two energy.
ที่ขาดไม่ได้ที่สุด มันก็คือไทย Jasmine Rice คุณผู้ชม โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยอะดูดิ Made in Thailand นะคุณผู้ชม นี่ก็คือไทย Jasmine Rice โอ้โห ข้าวหอมมะลินั่นเอง และคุณผู้ชมเจฟฟี่อยากให้ดูนี่ Up here, where is this? Product of Vietnam โอเค bye bye คุณผู้ชมเอ้ย เจออีกแล้วแม็กกี้คิดถึงซอสแม็กกี้ไหมแม็กกี้นะอันนี้ 14 เหรียญ โอ้เขาขายเป็นกล่อง โอ้ hi เจอคนรู้จัก เจอคนรู้จัก Who is he up here? You not introduce him.
Oh, madam, this is Bukat.
Bocat.
Come here. Dito, Dito, Dito.
Dito, Dito.
Yeah. John, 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 John.
John, John, John. Okay.
Yeah, and this is Bukat,
Bocat.
Bukat.
<laughs>
Oh, Apia.
Up here. <laughs>